ชาตินี่กูเป็นไง ส่วนว่าลูกชายของกูนี่กูหาปลาแตกแพงปลาตากูชีดีย่างถนอมเอาเอามาป่าลูกชายของข่อย
โอ้ยแน่นอนยอมือขึ้นใส่อายอยากจากหาเป็นไป บ้าง
มึงบ่ต้องมองต้องไห้ ถ้าว่ากูขึ้นมายังเห็นเล็กน้อยอยู่ในเฮือนนี่กูจะขามึงถึงทั้งแม่ทั้งลูก มึงฟ้าไว้เทม
อย่าห้องอย่าหายได้หล่ะเอ้ย
ลามีน้องเอ๋ยลูกบัวเยี่ยงให้ทางบ้านนอลาค่ะ
ตั้งอกตั้งใจล่ะตั้งอกตั้งใจ
ลามาลาสิเปลาอยู่ เมีย
มันก็บ่เป็นแล้วแต่มาขาดสิได้บ่ เลี้ยงหน่อยหน้าตาปลุงปลอยดิมึงเบิ่งเอานี่
ลูกแม่เอ้ยเมียเจ้าแท้ แต่ยัง น้อยจนใหญ่มา
แต่แม่นน้อเว้นกรรมมึงล่ะเอ้ย สงสัยมึงเสียคอหีบ่ตกเลยล่ะล่ะมึงสิพาไปเสียคอหีมื้ออื่น
ลาแม่นี่น้องบ่ยอมค่ะ
บ่ขาบ่ขาจังไดก็บ่ขากูสิออกแผนส่งมึงฟังดีๆ
จังเลย
เอาจังซี่สา คันมันถามให้ว่าควรยาวอีนางนี่ ไปไหลอยู่น้ำเซ่อยู่แถวขี้รี่พุ่น แต่ว่ากูที่จริงกูจะเอาไปให้พ่อมันเด้อหลาเด้อ